เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวพาขวัญ ลาชโรจน์ รหัส 6111315004 วันนี้จะมาพูดถึงแผนธุรกิจอาหารตามสั่งครัวชานเมืองค่ะ ประวัติความเป็นมา ครัวชานเมืองจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2570 โดยนางสาวพาขวัญ ลาชโรจน์ เนื่องจากนางสาวพาขวัญมีความชอบในด้านอาหารเป็นพิเศษ ประกอบกับที่มารดามีประสบการณ์ในการทำงานในร้านอาหารมาก่อน จึงมีแนวความคิดที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตนเอง โดยเลือกที่จะเปิดร้านอาหารที่หมู่บ้านหนองบัว เลขที่ 63 หมู่ 2 ตำบลเขาพระ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วิสัยทัศน์ เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ได้รับความไว้วางใจที่สุดค่ะ พันธกิจ 1. บริการลูกค้าเสมือนลูกค้าคือคนในครอบครัว 2. สร้างความสุขให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านของเราค่ะ วัตถุประสงค์ 1. ต้องการให้ร้านอาหารตามสั่งได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ การวิเคราะห์ SWOT จุดแข็ง 1. เมนูมีให้เลือกหลากหลาย 2. วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันไม่มีค้างคืน 3. ร้านตั้งอยู่ในเขตชุมชน 4. ราคาไม่สูงหากเทียบกับคุณภาพของวัตถุดิบ และ 5. มีบริการจัดส่งฟรีในบริเวณใกล้เคียงค่ะ จุดอ่อน 1. ผู้ก่อตั้งมีประสบการณ์น้อย 2. ร้านยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก 3. บริการอาจล่าช้า เนื่องจากมีพนักงานน้อยค่ะ โอกาส 1. ในปัจจุบัน คนนิยมทานอาหารนอกบ้านมากยิ่งขึ้น 2. มีช่องทางการติดต่อสื่อสารออนไลน์ และ 3. ได้รับเงินลงทุนจากทางรัฐบาลค่ะ อุปสรรค 1. ในบริเวณใกล้เคียงมีคู่แข่งขันเกิดขึ้นใหม่อยู่เสมอ 2. ลูกค้าน้อยในบางช่วง และ 3. ราคาวัตถุดิบผันผวนค่ะ การกำหนดลูกค้าเป้าหมาย 1. ลักษณะตามภูมิศาสตร์ ร้านตั้งอยู่ในเขตชุมชน หมู่บ้านหนองบัว ตำบลเขาพระ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ 2. ลักษณะตามประชากรศาสตร์ เพศ เพศชาย 60% เพศหญิง 40% อายุ 20-40 ปี อาชีพ นักเรียน นักศึกษา พนักงานโรงงาน รายได้ 8,000 ถึง 15,000 บาท ระดับการศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษาค่ะ 3. ลักษณะตามจิตวิทยา เป็นชายและหญิงชนชั้นกลาง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย มีรายได้พอประมาณ มีการแต่งตัวที่ดูทะมัดทะแมง เสื้อยืด กางเกงขายาว รองเท้าผ้าใบ เพื่อให้สะดวกสบายต่อการเคลื่อนไหวค่ะ 4. ลักษณะตามพฤติกรรม ใช้ชีวิตค่อนข้างเร่งรีบ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ผลิตภัณฑ์ ครัวชานเมือง มีเมนูให้เลือกหลากหลาย โดยหลักๆ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คืออาหารตามสั่งทั่วไปและก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทั้งนี้ร้านของเราจะเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพ สดใหม่ทุกวันไม่มีค้างคืนค่ะ บรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุภัณฑ์ของทางร้านจะมีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบแรกจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ภายในร้าน ส่วนแบบที่ 2 จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้จัดส่งอาหารแบบ Delivery ค่ะ และทั้ง 2 แบบนะคะ จะมีโลโก้ของทางร้านติดไว้ค่ะ บรรจุภัณฑ์ โดยบรรจุภัณฑ์ที่ใช้จัดส่งแบบ Delivery นั้น แบ่งออกเป็นอีก 2 แบบเช่นกันค่ะ โดยแบบแรกจะเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมมีฝาปิด โดยด้านบนจะติดสติกเกอร์โลโก้ของร้านเอาไว้ค่ะ โดยแบบแรกนี้ทางร้านจะเอาไว้บรรจุอาหารจำพวกข้าวค่ะ
เช่น ข้าวผัดรวมมิตร ข้าวผัดกะเพรา ข้าวไข่เจียว เป็นต้นค่ะ
และแบบที่ 2 จะเป็นถ้วยพลาสติกสีดำมีฝาปิด โดยที่ถ้วยจะติดสติกเกอร์โลโก้ของร้านเอาไว้ โดยบรรจุภัณฑ์ลักษณะนี้จะเอาไว้บรรจุอาหารจำพวกก๋วยเตี๋ยว ราดหน้า สุกี้ค่ะ กลยุทธ์การตั้งราคา ทางร้านมีการกำหนดราคาอยู่ในระดับปานกลางไม่สูงจนเกินไป โดยคำนึงมาจากต้นทุนของวัตถุดิบที่นำมาใช้ค่ะ การส่งเสริมการตลาด การโฆษณา 1. มีการโฆษณาผ่านทางสื่อวิทยุ 2. มีป้ายขนาดใหญ่ติดริมถนน 3. มีการโฆษณาผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ตค่ะ การประชาสัมพันธ์ 1. เป็นสปอนเซอร์ในการจัดแข่งกีฬาหมู่บ้าน 2. จัดเลี้ยงอาหารให้แก่คนชราในวันสงกรานต์ของทุกปีค่ะ การส่งเสริมการขาย 1. หากท่านทานครบ 500 บาท จะได้รับฟรีคูปองส่วนลด 10% 2. หากท่านมีการเช็คอินใน Facebook ท่านจะได้รับฟรีเกี๊ยวทอด 1 ถ้วยค่ะ แผนการเงิน โดยแหล่งเงินทุนส่วนใหญ่จะมาจากส่วนของเจ้าของเอง 100% เลยค่ะ แผนฉุกเฉิน หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา ทางร้านจะมีวิธีแก้ไขดังนี้ค่ะ กรณีที่พนักงานไม่เพียงพอต่อการให้บริการ จะมีวิธีแก้ไขโดยการ 1. จัดระบบพนักงานใหม่ให้เข้ากับความเหมาะสมของแต่ละคน 2. เปิดรับสมัครพนักงานทั้งพาร์ทไทม์และฟูลไทม์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแผนธุรกิจไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ